Apple ประกาศวันสั่งซื้อ iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากที่ช่วงก่อนนะครับมีข่าวคราวจากทางโอเปอเรเตอร์นะครับหรือว่าเครือข่ายมือถือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น dtac นะครับ True AIS นะครับผมที่ออกมาประกาศวันสั่งจองของ iPhone 12 นะครับว่าเป็นวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับผมแต่ทาง Apple ก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรนะครับแต่ล่าสุดนะฮะทางเว็บ apple.com นะครับเขาได้มีการขึ้นประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการที่จะสั่งจองนะครับผ่านทางเว็บ apple.com นะครับผมซึ่งวันที่สามารถสั่งจอง iPhone 12 เนี่ยทั้ง 4 รุ่นจากเว็บ Apple นะครับก็คือวันที่ 20 พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับผมแต่เขาบอกว่าสามารถสั่งได้ตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกา 0.1 นาทีนะครับหรือว่าเที่ยงคืนเกินมา1นาทีปุ๊บก็สามารถสั่งได้เลยนะครับในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับผมและเขาบอกว่าจะจำหน่ายนะครับมีเครื่องให้จับได้จริงๆนะครับใน store นะครับผมคือวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับผมซึ่งถ้าใครนะครับกดสั่งจองในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับก็มีความคาดว่าจะได้รับเครื่องนะครับช่วงวันที่ 27 นะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยอยู่ไหนนะฮะมีอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับอาจจะได้เครื่องเร็วกว่าที่ 27 หรือว่าอาจจะได้ช้ากว่าวันที่ 27 นะครับผมและถ้าใครนะครับอยากจะกดสั่งจองแต่อยากจะไปเอาเครื่องเอาของนะครับที่ store ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามนะครับหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากเปิดให้สั่งจองนะครับประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับถึงจะสามารถเลือกสาขานะครับว่าจะไปรับที่ไหนได้นะครับผมและเดี๋ยวตี๋ไอก็จะมาสรุปราคาให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละความจุนะครับมีราคาเท่าไหร่กันบ้างซึ่งจริงๆตี๋ไอก็ทำคลิปนะครับเปรียบเทียบว่าราคา iPhone 11 กับ iPhone 12 เนี่ยมันต่างกันยังไงรุ่นไหนคุ้มกว่ากันแต่คลิปนี้นะครับจะมาสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งเผื่อใครที่ยังไม่รู้ราคากันนะครับผมโดยราคาของ iPhone 12 mini นะครับก็จะมีอยู่ 3 ความจุด้วยกันนะครับ64 กิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับความจุ 128 กิกราคาอยู่ที่ 27,900 บาทและ 256 กิกนะครับอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับส่วน iPhone 12 นะครับความจุ 64 กิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับความจุ 128 กิกราคาอยู่ที่ 31,900 บาทและความจุสุดท้าย 256 กิกนะครับ 35,900 บาทนะครับผมและมาในส่วนของตัว Pro นะครับ iPhone 12 Pro เนี่ยรอบนี้นะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว iPhone 11 Pro นะครับ iPhone 11 Pro เนี่ยความจุอยู่ที่ 64 กิกนะฮะแต่ iPhone 12 Pro นะครับผมจะมีความจุอยู่ที่ 128 กิกเป็นตัวเริ่มต้นนะครับโดยความจุ 128 กิกเนี่ยราคาของ iPhone 12 Pro อยู่ที่ 36,900 บาทนะครับความจุ 256 กิกนะครับราคาอยู่ที่ 40,000 กับอีก 900 บาทและราคา 512 กิกนะครับอยู่ที่ 38,900 บาทนะครับผม และพี่ใหญ่สุด iPhone 12 Pro Max นะครับ ความจุเริ่มต้น 128 กิกเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ และความจุ 256 กิกนะครับ 43,900 บาท และความจุสุดท้าย 512 กิกนะครับ 51,900 บาทนะครับผมก็มาสรุปราคาประมาณนี้ ถ้าใครเตรียมเงินเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถสั่งจองได้เลยนะครับ ในวันที่ 20 ที่เว็บ apple.com นะครับผมตี๋ไอก็เอามาอัปเดตประมาณนี้ ถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ไว้ด้วยนะครับ เข้าผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ในวันที่ 20 นะ โอเค ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับผม อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ จะได้รู้วันนะครับที่เว็บ Apple อย่างเป็นทางการเนี่ยเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าได้แล้วนะครับผม เขาจะได้ไปเตรียมตัวเตรียมเงินเตรียมตังค์เตรียมกดสั่งซื้อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ